สาม
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า watercress จ้า อันนี้ไม่ใช่ยายต๊ะนะคะ แต่เป็น เอฟ ซี ยายต๊ะ watercress ค่ะ กินแล้วอร่อย อร่อยกินแล้วก็ตักข้าวสองสามชาม สวัสดีนะคะยายต๊ะค่ะ เลียนแบบยายต๊ะ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาทำไม
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้ายายต๊ะเนี่ยชนบทมาแล้วจ้า
มาทำไมแล้วก็ชี้มาดูผัก
ยายต๊ะบอกเบิดเลิกสโลแกนกูยายต๊ะบอก มายายต๊ะมาเก็บผักด้วยกัน โอ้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 ยแทงดากเอ้ย พี่พีปลูกเองกับมือนะยายต๊ะเนี่ย งามมากมากเลย มาเก็บผักด้วยกันเลยยายต๊ะ หนูก็ต้องมาถึงเมืองนอกนะยายต๊ะหนูอยู่นี่หนูก็ได้เก็บเพราะพี่พีปลูกให้กิน <laughs> มาใส่ก็ยายต๊ะ โอ้พี่พีมันโคตรสวยเลยอะเจ้านี่มือเย็นมากเลยจะปลูกได้เนี่ย ยายต๊ะสวยเปล่าดูสิเนี่ย เปล่า หนูจะเก็บไปผัดน้ำมันหอยนะยายต๊ะแข่งกับยายต๊ะ
อุ้ยเนี่ยผักสลัดอันเนี้ยผักอะไรวะ
โอ้โหประการขอบคุณมาก
ถุงมาใส่
โอ้คืออยากได้ถุงแถววะ
ยิ่งเด็ดมันยิ่งแตก เด็ดเอายอดๆมัน
เฮ้ยพัดจีมึงขอพี่พี่ยังกูยังไม่ได้ขอ
ก็ไม่ลงแล้วยายต๊ะ มาแล้วจ้ามาจ้ามาทำไมนี่ <laughs> ยายต๊ะเคยกินไหมเนี่ย
ยายต๊ะไม่รู้จักแน่เลย
ยายต๊ะต้องลองกินนะ มันแซ่บมาก
เอาไปทำอะไรกินคะ
เอาไป กินกับลาบปลาอร่อยมาก
กินสดๆอ่ะนะ
ใช่
อ๋อ
กินสดๆกรอบมาก ไหนเอามาเลย โอ้ยงามมากเลย
อันนี้ยายชนชนบท เอฟ ซี ยายต๊ะชนบทนะจ๊ะ
ไหนฝากช่องยายชนสิ
<laughs> ชน Channel ไม่ได้เข้าไปทำนานแล้ว
<laughs>
ยายชนน่ะทิ้งแล้ว
ยายชนนะทิ้งละ ของยายต๊ะยังดังอยู่เลย
มากินให้หมดนั่นน่ะ
ยายตา เกือกกิ้งอยู่บน
อ่า
หิมะ
ยิ่งสวย
พอแล้ว ขอบคุณนะคะพี่พี
จ้า
ยายต๊ะดูสิฝีมือคุณสุพีศรีสะเกษ
กินไหม กินปะ พี่พี
สวยไหมคะ
กล้วย
กล้วยอะไรเนี่ย
กล้วยอะไรไม่รู้กล้วย
โอ
กล้วยอะไรอะ
เขาบอกเขาบอกกล้วยพระ
้ เอากล้วยพระ
กล้วยพระ
ไม่
เหมือนเหมือน
ไหนมันมี
ไม่ใช่กล้วยพนม
พนมมือละมั้ง
มันมีลูกปะไหนดูสิ
กล้วยเทพพนม
ก็นี่ไงเนื้อมันน่ะ
มันอร่อยเปล่าวะ
อร่อยดีหวาน
เอฟซียายตานะคะเอฟ
เดี๋ยวกินให้ดูเดี๋ยวกินให้ดู
ซี ยายตา
เอฟ ซี ยายตาค่ะ คิดถึงยายตานะคะ มาคราวหน้าเอาไรเบอร์รี่เอ้ยเอาอะไรนะลูกอะไรนะ ลูกอะไรนะพี่พีที่แกไม่กินงวดก่อนอะ
ราสเบอร์รี่
อะไรว่าเบอร์รี่เบอร์รี่อะ
ที่เป็น ที่เป็นกวนมาเหรอ
ใช่ยายตาทำอร่อยมากอ้วนแล้วมา
มีหลายอย่าง มีสตรอเบอรี่แบล็คเบอรี่ราสเบอรี
ยาย่ตาไม่ได้มาอีกแล้วใช่ไหมอะคิดถึงยายตาจังเลยอะ ไปเล่นหิมะนี่ไม่บอก
เดี๋ยวก็มา
ยายตาจะมาอีกเมื่อไหร่อ่ะ
เลยไม่ไม่ชวนน้องนะเล่นหิมะเนี่ยยายต๊ะนะ
ยายตาจะมา
เอามาไปมดเนี่ย
เมืองไทยอีกเมื่อไหร่
มันเป็นมดนะอู้ไม่เอา
อุ้ยก็แกะออกสิ
โอ้พี่พี่มันสวยมากเลยยายต๊ะดูสิ watercress
<laughs> มีไหมมีไหมเยอรมันไม่มี
พันผักไทย เยอรมันไม่มีนะ watercress อ่ะน่ะนั่นน่ะ มันมีแต่อะไรของยายต๊ะเนี่ยมันมีแต่อะไรวะหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็อะไรนะบรอกโคลี่เหรอ
<laughs> อืม
โอ้โห เนี่ยยายต๊ะดูดิอย่างสด
ยายตามีเป็นแบบไฮโซอ่ะ
มาเอาพันธุ์ไปปลูกได้ยายต๊ะ บ้านยายต๊ะไม่มีใช่ไหมเยอรมันน่ะ เอ๊ะยายต๊ะไปดีกว่านะแต่ดูผักชีก็สวย
ไม่มี โอเค
เฮ้ยสะออน
เอาพี่พี พี่พีกินดิ
พี่พี่เห็นไหนวะ
เอาเลยเอาเลย
กล้วยเนี่ยกินไหม
นำเหนือนำเหนือ
ขอบคุณค่ะ
นำเสนอกล้วยกล้วย